เครื่องเจีย4นิ้วไร้สายใช้แบตเตอรี่ของยี่ห้อ STR นะครับที่ทางร้านเรานำมารีวิว ตัวนี้การใช้งานของเขาจะเป็นรุ่น 3 ใน 1 เลยนะครับหรือ 3 in 1 จะพิเศษกว่ายี่ห้ออื่นทั่วไปนะครับสามารถใช้งานเป็นเครื่องเจียตัดเจียขัดเซาะได้นะครับตามปกติทั่วไป อย่างที่ 2 สามารถแปลงเป็นเลื่อยโซ่ได้นะครับใช้ตัดไม้ท่อนไม้ และอย่างที่ 3 สามารถเป็นเครื่องขัดได้นะครับจะขัดไม้หรือว่าขัดสีรถยนต์ก็ได้นะครับเพราะเครื่องตัวนี้สามารถปรับรอบเร็วรอบช้าได้นะครับมี 3 ระดับเดี๋ยวช่วงท้ายคลิปเราจะมีรีวิวให้ดูหมดเลยนะครับทั้งตัดเหล็กตัดท่อนไม้ขัดสีจิปาถะมีหมดเลยนะครับ เรามาดูที่ตัวสินค้ากันเลยนะครับเครื่องเจียตัวนี้ STR ไร้สาย รุ่น 199Vf นะครับจะเป็นฐานก้อนใหญ่แล้วความพิเศษของเขานะครับตัวนี้สามารถหมุนได้ 90 องศานะครับโดยการกดตรงนี้อย่างเช่นผมกดหมุนไปทางซ้ายก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ กดกลับมาก็เป็นตรงกลาง กดตรงนี้ก็หมุนนะครับผมสำหรับการใช้งานตัดท่อนไม้การเจียเข้าซอกหรือว่าคนถนัดมือซ้ายนะครับก็สามารถปรับให้เข้าได้มุมได้เลยนะฮะหรือมุมที่เข้ายากตัวนี้จะปรับได้ยี่ห้ออื่นทั่วไปจะทำไม่ได้นะครับรุ่นพิเศษเลยและตัวนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นปรับรอบได้นะครับ3ขีดคือรอบแรงนะครับ ถ้าเรากดทีหนึ่งเบอร์1คือรอบเบาตัวนี้นะครับผม สามารถเอาไปขัดสีรถก็ได้นะครับเป็นรอบเบาเดี๋ยวช่วงท้ายคลิปเราจะมีรีวิวให้ดูนะครับ เบอร์2ก็รอบกลาง ตรงนี้เป็นค่าแบตเตอรี่นะครับ3ขีดคือเต็มตอนนี้อยู่ที่2ขีดนะฮะ ส่วนของแถมก็มีให้พร้อมเลยนะครับในชุดเขานะฮะเริ่มจากมีชุดแปลงบาโซ่นะครับอันนี้เราประกอบให้เห็นจะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีใบตัดเหล็กแถมให้5ใบ ใบกระดาษทรายไว้ขัดไม้ผ้าขัดสีนะครับพร้อมแป้นตัวนี้เวลาใช้งานหมุนเข้าไปก็ไปขัดสีรถได้นะครับ แบตเตอรี่นะครับจะมีก้อนใหญ่ให้2ก้อนไว้สลับกันใช้ต่อเนื่องได้เลยนะครับ แท่นชาร์จตัวใหญ่นะฮะ บางใบ ที่ขันใบด้ามจับนะครับผมครบครันเลยพร้อมกล่องส่วนราคาสินค้าก็ไม่แพงนะครับช่วงเปิดตัวกับสินค้าคุณภาพตัวนี้ทางร้านเราจะคิดเพียงแค่ 1,990 บาทจัดส่งฟรีเก็บปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะครับสินค้าเรามีประกันให้6เดือนนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวลองดูรีวิวการใช้งานเป็นช็อตๆเลยนะครับ เครื่องเจียร์4นิ้วแบตเตอรี่ของ STR นะครับตอนนี้ทางร้านเราประกอบชุดแปลงบาโซ่ที่แถมให้นะครับไปให้ฟรีๆทดสอบตัดกับท่อนไม้ท่อนใหญ่นะครับและช่วงตอนตัดนะครับทางร้านเราจะไม่มีการกอหรือเร่งวิดีโอนะครับเพื่อให้คุณลูกค้าได้เห็นประสิทธิภาพตัวเครื่องเขานะครับตัดเลยครับ